อ่าโอเค สวัสดีครับนักเรียนสี่ทับหนึ่งวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสำหรับวันพฤหัส ที่ สิบเก้า สิงหาคมนะครับ ขออนุญาต บันทึกวิดีโอการสอนไว้ก่อนครั้งหนึ่งนะครับ ครั้งหน้าก็เจอกันสดเหมือนเดิม ต่อจากเมื่อวานเราเรียนสมบัติการคูณเมตริกด้วยเมตริกนะ เราก็ได้ลองทำโจทย์ ทำโจทย์ทำโจทย์แล้วเราก็มาสรุปว่าตกลงมันมีสมบัติสลับที่ไหมตกลงมันมีสมบัติ เปลี่ยนหมู่ไหมอย่างนี้นะครับ ทีนี้วันนี้ลอกโจทย์ข้อที่สี่ด้านบนนี้ก่อน จงพิจารณาดูว่า A คูณ B ทั้งหมด ยกกำลัง t ยกกำลัง t คืออะไร transpose นะครับ เท่ากับ B transpose แล้วก็ A transpose หรือไม่ อ่ะ ลอกโจทย์ตรงนี้ไปก่อน จริงๆแล้วเราต้องทำนะครับ แต่ครูขอสรุปเป็นข้อที่สี่เลย จริงๆแล้วเราต้องทำไล่มาเนี่ย ไหนอ่ะ เราต้องทำนี่ ทำมาแล้วเอามาเช็คว่ามันเท่ากันไหม สำหรับการทำนะครับคณิตศาสตร์ ไอ้ก้อนสีเขียวเนี่ย ต้องทำในวงเล็บก่อนก็คือเอาเมตริก A อยู่ด้านหน้า B อยู่ด้านหลัง เอามาคูณกันก่อนนำแถวไปคูณกับหลัก คูณเสร็จปุ๊บก็เอามา transpose ส่วนไอ้ก้อนสีส้มเนี่ย จะเห็นว่ามันไม่มีวงเล็บเนาะ ก็ต้องเอา B ไป transpose ก่อน ได้อะไรเอามาตั้งไว้ด้านหน้า A transpose ได้อะไรเอามาตั้งไว้ด้านหลัง แล้วจับคูณกัน แล้วก็เช็คดูว่าตกลงมันเท่ากันไหม อ่ะ ซึ่ง ขอรวบรัดเลย มันเท่ากันนะครับ อันนี้จำไปเลย เท่ากัน มันเป็นสมบัติข้อหนึ่งนะครับ เป็นสมบัติ โอเค นี่การจำก็ง่ายๆ คือเหมือนกับแจก transpose เข้ามาในวงเล็บนั่นแหละ แจก transpose ปึ๊บปึ๊บ แต่พวกเราก็รู้จัก transpose ดี transpose เป็นจอมลีลาครับ พอโดน transpose มันจะต้องเปลี่ยนแถวเป็นหลัก เปลี่ยนหลักเป็นแถวใช่ไหม มันเป็นจอมลีลา เวลาแจกเข้าไป มันก็จะไม่อยู่เฉย มันดันไปสลับที่ A A กับ A B ด้วย โอเคนะ จะได้จำได้ นี่ พอแจกเข้าไปตัวที่อยู่ในวงเล็บต้องสลับที่กันด้วย สลับที่การคูณนะครับ แจก transpose เข้าไป ปึ้ง ปึ้ง โอเค เราก็จะจำสมบัติข้อนี้ได้ อ่ะถ้าอย่างนั้นขอย้อนกลับไปพูดถึงเรื่องเมื่อวานนิดนึงดีกว่า จะได้เคลียร์ ถ้าเจอข้อสอบ บอกว่า a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b ถ้าเจอข้อสอบแบบนี้อยู่ดีๆพูดมาเลย a เป็นมี a เป็นเมทริกซ์ สองคูณสอง b เป็นเมทริกซ์สองคูณสองแล้ว a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b ผิดเนาะจำได้เนาะเมื่อวานที่บอกไปผิดอ่าให้ตอบว่าผิดใช่เลยถูกต้องแล้วแต่บางครั้ง บางครั้งเขากำหนดมาด้วยว่า a เท่ากับเมทริกซ์หนึ่ง สอง สาม สี่ b เท่ากับเมทริกซ์ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ นี่ ถ้าเขา ให้สมการด้านบนมาแล้วกำหนดเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B มาด้วย ให้เรา คิดเลขก่อน อาจฟลุกนะครับอาจฟลุก อาจฟลุกที่ว่า สมการที่เน้นสีเหลืองๆเนี่ย อาจจะเป็นจริงก็ได้ อ่าโอเคไหมสิ่งที่ต้องการจะสื่อก็คือถ้าพูดมาแค่บรรทัดเหลืองๆพูดมาลอยๆไม่ยอมกำหนดเมทริกซ์ A ไม่ยอมกำหนดเมทริกซ์ B ก็ให้ตอบว่าผิดได้เลยเพราะมันไม่จริง แต่ถ้ากำหนดเมทริกซ์ A เมทริกซ์ B มาด้วย เราต้องลองเอาไปแทนค่าคิดเลขดูก่อนเพราะบางครั้งมันก็ฟลุกดันเท่ากันก็มีนะครับ โอเคนี่คือเรื่องของเมื่อวาน ทีนี้เรื่องของวันนี้นะครับ หัวข้อที่เกี่ยวกับสมบัตินี่แหละที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยเห็นไหมที่ค้างไว้ inverse สำหรับการคูณหาหน้าว่างๆจดดีกว่า แป๊บนึงนะ โอเค inverse สำหรับการคูณ เมทริกซ์ด้วยเมทริกซ์ เจอบ่อยๆไอ้คำพวกนี้ ตอนแรกก็ยาก ตอนหลังก็ยากยาก <laughs> ไม่ใช่นะ ตอนหลังก็เริ่มเข้าใจแล้ว เอกลักษณ์แปลว่ากระทำแล้วได้เหมือนเดิม inverse แปลว่ากระทำแล้วได้เอกลักษณ์ อ่า inverse แปลว่ากระทำแล้วได้เอกลักษณ์ ซึ่งเอกลักษณ์การคูณของ inverse คือเมทริกซ์ I นะครับ โอเคนะ เอกลักษณ์การคูณของ ของเมทริกซ์เมื่อกี้พูดอะไรผิดหรือเปล่า เอกลักษณ์การคูณของเมทริกซ์ คือเมทริกซ์ I เพราะฉะนั้น inverse ก็คือคูณแล้วกระทำแล้วมันได้เมทริกซ์ I เมทริกซ์เอกลักษณ์ ทีนี้ inverse เป็นยังไง หนึ่งเลยเงื่อนไข ต้องเป็นเมทริกซ์จัตุรัส ถึงจะหา inverse ได้ อืม อันนี้จดไปเลยนะครับ จัตุรัส อ่า จัตุรัสส่วนใหญ่ในหนังสือชอบเขียนงี้ มีมิติเป็น n คูณ n ก็คือเป็นตัวเดียวกัน แปลว่าเป็นเมทริกซ์จัตุรัส ตัวอย่างเช่น inverse ของ มิติสองคูณสอง อ่ะครูจะให้ A เป็นเมทริกซ์เมทริกซ์หนึ่ง มีสมาชิกเป็น A B C D A inverse หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ A ยกกำลังลบหนึ่งนี่คือ A inverse สูตรในการหา A inverse คือหนึ่งส่วน A D ลบ B C ยังไม่จบ ด้านใน เป็น D A สลับที่กัน ส่วน A B กับ C เติมลบเข้าไป อู้ นี่คือ inverse อ่านี่คือนี่คือ inverse เอ้าทำไงใครจะไปจำได้ล่ะ จำไม่ยากจำไม่ยาก เริ่มต้นมาเจอปุ๊บฟันเฉียงปุ๊บนี่ได้ เอ ดี แล้วเห็นไหม ตำแหน่งมันอะเริ่มต้นมาคูณลงแบบเฉียงเฉียง แล้วก็ คูณขึ้น แบบเฉียงเฉียง ก็จะได้ บี ซี อ่าเอามาลบกันเอามาลบกัน ส่วนตัวด้านหลังตัวตัวด้านหลังตัวที่อยู่ในเมทริกซ์นั้น จำยังไงจำอย่างนี้ครับ สีชมพู ตัว A กับตัว D เนี่ย สังเกตไหมว่ามันสลับที่กัน <coughs> มันสลับที่กัน ครูก็เห็นเขานิยมจำแบบนี้ครูก็เห็นด้วยนะเออมันจำได้ อ่ะ เขาท่องว่าสลับที่พี่น้องครับ คือเวลาเรามองเข้าไปในเมทริกซ์ A ที่วงอยู่เนี่ย มองเข้าไปเจอ A ก่อนเลยใช่ไหม ก็จัดการสลับที่ A กับ D เลยเรียกว่าสลับที่พี่น้อง อ่ามีอีกนิดนึงส่วน สีอะไรยัง ทำไมสีใกล้เคียงกันหมดเลย ม่วง ส่วนไอ้ B กับ C B กับ C มันไม่ได้สลับที่ เห็นไหมเราลองมองดูที่เมทริกซ์ A นะ B กับ C มันไม่ได้สลับที่ แต่ B กับ C นั้นมันโดนเครื่องหมายลบทิ่มเข้าไป ก็จำว่า ตุยท้องนะครับ ตุย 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 ตุยท้อง น้องพี่ มันคล้องจองดีสลับที่พี่น้องตุยท้องน้องพี่ ก็คือตุยท้องก็คือยังไงก็คือเครื่องหมายลบเห็นไหมเครื่องหมายลบมันเข้าไปอยู่ด้านหน้าเหมือนมันเข้าไปทิ่มท้องอ่ะ โอเคนะครับเจอ inverse เมื่อไหร่ทำตามรูปแบบนี้ก็จะได้คำตอบ ขอใส่ก้อนเมฆไว้ก่อน เจอ inverse ก็หนึ่งส่วนคูณลงลบคูณขึ้น คูณลงคือสีฟ้าคูณขึ้นคือสีเขียว แล้วก็ด้านหลังก็เป็นเมทริกซ์สลับที่พี่น้องตุ้ยท้องน้องพี่ นะ อีกนิดนึงเดี๋ยวจะได้ทำโจทย์ละมาเจอกับความยุ่งยากอีกนิดนึงครับ ความยุ่งยากก็คือ ไม่ใช่ความยุ่งยากสิอาจจะเป็นความโชคดี ไอ้ตรงที่เน้นไว้เนี่ย มันเป็นตัวส่วน ซึ่ง โดยปกติแล้วส่วนต้องไม่เป็นศูนย์อ่ะมาเราจะมาเขียน ถ้า A D ลบ B C เท่ากับศูนย์เราจะเรียกเมทริกซ์ A เราจะเรียกเมทริกซ์ A ว่าเมทริกซ์เอกฐาน เมทริกซ์เอกฐาน หรือภาษาอังกฤษนะครับ singular matrix matrix โอเค ถ้าไอตัวด้านล่างที่มันลบกันน่ะถ้ามันลบกันเมื่อไหร่แล้วได้ศูนย์ แปลว่ามันเป็นเมทริกซ์เอกฐานหรือ singular matrix เอาวิธีจำวิธีจำ ศูนย์ กับสิ่งเห็นไหม คล้องจองกัน ถ้าลบกันได้ศูนย์ก็แปลว่า singular matrix singular ก็แปลว่าเอกฐาน ทีนี้ พอมันลบกันได้ศูนย์มันเกิดอะไรขึ้นมันจะทำให้ส่วนเป็นศูนย์ครับ ส่วนเป็นศูนย์ปุ๊บ มันจะหา A inverse ไม่ได้ หรือเราจะพูดว่าไม่มี A inverse ดีกว่าไม่มี A inverse โอเคไหมโอเคไหมถ้าเป็นเอกฐานหรือถ้าเป็น singular matrix มันจะไม่มี A inverse เพราะส่วนเป็นศูนย์ไม่ได้ แปลว่าเวลาเจอโจทย์สั่งจงหา A inverse สิ่งแรกที่เราจะเช็คเลยคือเราจะเช็คว่าคูณลงลบคูณขึ้นได้ศูนย์ไหม ถ้ามันได้ศูนย์เราก็จะตอบว่าไม่มี A inverse ข้อนั้นเราก็ไม่ต้องทำต่อ แต่ถ้า มันเป็นศูนย์ล่ะ จะเรียกว่าอะไร ถ้า A D ลบ B C เอ่อพูดผิดถ้ามันไม่เป็นศูนย์ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์ เราจะเรียกว่า เมทริกซ์ไม่เอกฐาน หรือภาษาอังกฤษ non ครับ non singular matrix ไม่ก็ non ใช่ไหมไม่ก็ non ไม่เท่ากับศูนย์ก็ไม่เอกฐานก็ non singular matrix เลือกเอาว่าจะจำเอกฐานหรือจำไม่เอกฐาน แนะนำว่าให้จำเอกฐานก็ดีศูนย์ซิงศูนย์ซิงเนาะ พอเป็นพอศูนย์ singular ถ้าถ้าไม่เท่ากับศูนย์ก็ต้อง non singular เท่านั้นเอง ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่เท่ากับศูนย์อ่าส่วนไม่เป็นศูนย์มันก็จะมี A inverse นะครับ ถ้ามันมี A inverse เราก็ต้องทำตามกระบวนการ ในก้อนเมฆนี้ โอเค อธิบายยาวนิดนึง ต่อไปจะใช้เวลาอีกสักสิบนาทีนะครับ เพื่อพาทำโจทย์ ไป มา ตอนแรกยังไม่คล่อง เขียนก่อนเลย A inverse หนึ่งส่วน คูณลง อ่า คูณลงจะเป็น A คูณ D A D ลบคูณขึ้นก็เป็น B C ด้านในก็จะมีการสลับที่พี่น้อง ตรงนี้เป็น D ตรงนี้เป็น A เห็นไหมสลับที่กันละ ตุ้ยท้องน้องพี่ ตุ้ยท้องแปลว่ามันไม่ได้สลับ มันอยู่ที่เดิมแต่มันโดนตุ้ยท้อง ก็เป็นลบ B ลบ C หรือเอาเราอาจจะต้องเขียน A ก่อนก็ได้ เพื่อให้มองเห็นภาพ อ่าเราอาจจะต้องเขียน A ก่อน แล้วก็เขียน A inverse ว่ามันเป็นอย่างนี้ มา เริ่มเช็ค คูณลง โอ้ ใหญ่จัง คูณลงสี่ คูณขึ้น สาม ลบกันเหลือหนึ่ง มี A inverse ก็ต้องหาให้เขา <laughs> ในเมื่อมันมีก็ต้องหา มา A inverse เท่ากับ หนึ่งส่วน คูณลงคือสองคูณสอง ลบ คูณขึ้นคือสามคูณหนึ่งหรือหนึ่งคูณสามก็ได้ แล้วก็ ด้านหลังเป็นเมตริกนะครับ สลับที่พี่น้อง พี่น้องคือสีฟ้า ปรากฏว่าสลับแล้วก็ยังเป็นสองกับสองเหมือนเดิม ตุยท้องน้องพี่น้องพี่คือสีเขียว เติมลบใส่ให้มัน ขอเขียนห่างๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเข้าใจผิดว่าเอาเลขไปบวกลบกัน คิดเลข สี่ลบสามเหลือหนึ่งใช่ไหม หนึ่งส่วนหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นข้อนี้ครูใช้คำว่าโชคดี โชคดีตรงไหน โชคดีตรงไอ้กลุ่มสีชมพูเนี่ยมันเป็นหนึ่งส่วนหนึ่ง ซึ่งมีค่าเป็นหนึ่งคูณกับใครก็ก็ไม่มีผลอะไรก็เลยไม่เขียนไม่เขียนก็ได้ คำตอบก็เลยเหลือแค่ด้านหลัง ด้านหลังคือ สองลบหนึ่งลบสาม สอง อ่ะ ลอกลงไป inverse นะครับ inverse คือยกกำลังลบหนึ่ง เดี๋ยวจะยกอีกแค่ตัวอย่างเดียววันนี้แล้วจะบอกว่างานของเราคืออะไร ข้อยี่สิบหกไม่เอา เปลี่ยนใจละ เอาข้อ ที่มันลบกันแล้วไม่ได้หนึ่งนะ ทำไมมีแต่ข้อใจดีใจดีลบกันแล้วได้หนึ่ง นะ ไม่มีทางเลือกต้องเอาข้อ ข้อนี้ข้อยี่สิบเก้าครับลอกโจทย์ครับเมตริก E ตัวอย่างสุดท้าย เมตริก E จงหา E inverse คูณลงเขียนไว้ก่อนเนี่ยคูณลงคูณลงนี่คือพี่น้อง คูณขึ้น คูณขึ้นคือน้องพี่ เอาเลย E inverse เท่ากับหนึ่งส่วน คูณลง หนึ่งคูณสี่ ลบ คูณขึ้น สองคูณสอง ด้านหลังเป็นเมตริกสลับที่พี่น้องตุ้ยทองน้องพี่แต่ครูยังไม่คิด ครูมาหาความโชคดีตรงนี้ก่อนครับ แสวงหาโชค ตรงน้องเหลืองเนี่ยน้องเหลือง บัง เพราะน้องเหลืองมันคืออะไรครับ มันคือสี่ลบสี่ครับ เป็นศูนย์ส่วนเป็นศูนย์มันหาค่าไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ต้องทำต่อ ตอบว่า ไม่มี e inverse อาจจะแถมด้วยก็ได้เพราะ e เป็นเมทริกซ์เอกฐาน เป็นเมตริกซ์เอกฐาน ไม่เท่ว่ะขอเขียนภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ singular matrix อ่ะโอเคจบเนื้อหาที่เรียนในวันนี้นะครับตอนแรกครูว่าครูจะ อธิบายแล้วก็พาทำ โจทย์แล้วก็ให้แบบฝึกหัดแต่ทีนี้ครูดูแล้วไปไปเอามา ไอ้หน้าเนี้ยที่อธิบาย มันก็มีรายละเอียดเยอะเนาะมันก็ยาวกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นภาระงานของเราในวันนี้ครับง่ายๆก็คือ ถ่ายรูปสมุดที่เราจดเนื้อหาที่เรียนในคลิปเนี้ย แล้วก็เพิ่มลงไปในอัลบั้ม โอเคเนาะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้เรียนเนื้อหานี้นะครั้งต่อไปครูพูดถึงเรื่องพวกนี้เราจะได้ต่อยอดกันได้เลย วิดีโอนี้ดูกันวันพฤหัส ก็ส่งได้ ภายในวันอาทิตย์นั่นแหละเจอกันอีกทีวันจันทร์ เสร็จเร็วก็ส่งเลยจริงๆมันก็เสร็จตั้งแต่ ในคาบไปเลยเพราะว่าอะไรดูไปก็จดไปใช่ไหม ก็แค่ถ่ายรูปลงนะครับจากการให้เสร็จงานง่ายๆแบบนี้จะได้คะแนนครบช่อง โอเคไปวันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ